ตอนที่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายพากันมาประชุมกันหลังจากที่กลับมาจากที่อยู่ของพระเรวัตแล้ว ต่างพากันมารำพึงว่าเหตุใดพระเรวัต จึงต้องอยู่ในท้องมารดาถึง7 ปี 7 เดือน 7 วัน เพราะเป็นเพราะกรรมอะไรพระเรวัตจึงต้องตกนรก ขอโทษพระศรีวลี เหตุใดพระศรีวลีจึงต้องก่อนที่จะคลอดอยู่ในท้องมารดาถึง7 ปี 7 เดือน 7 วัน แล้วก็ต้องลงในนรก หลังจากนั้นก็เป็นมีผู้มีลาภมากมียศใหญ่ หลังจากบรรดาภิกษุทั้งหลายได้พากันไปชมหารือกัน ขณะเดียวกันนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จมาแล้วถามบรรดาภิกษุทั้งหลายว่าเธอพูดปรึกษาหารือกันในเรื่องอะไร บรรดาภิกษุทั้งหลายกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาตามที่กล่าวมาแล้ว หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จึงได้นำเอาบุพกรรมของพระศรีวลีมาบอกกับบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ซึ่งเรื่องจะได้เริ่มขึ้นในคืนวันนี้ ความตามพระบาลีมีอยู่ว่า ในขณะนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดา ได้ทรงมีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในกัปที่91กัปนับถอยหลังไปจากนี้ พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่าพระวิปัสสี ทรงอุบัติขึ้นในโลกแล้ว สมัยหนึ่งเสด็จจาริกไปในชนบท กลับมาสู่พระนครของพระราชบิดา ความจริงสมเด็จพระวิปัสสีท่านก็เป็นลูกของพระเจ้าแผ่นดินเหมือนกัน พระราชาทรงเตรียมอาคันตุกทาน อาคันตุกทานก็หมายความว่าทานแก่พระผู้มา หรือว่าแขกผู้มาอาคันตุกะนี่แปลว่าแขกผู้มา นี่พระท่านมาจากที่ไกลไม่ได้ประจำอยู่เฉพาะถือว่าเป็นอาคันตุกะ ทานังประวการให้คือหมายความว่าตั้งใจจะถวายทานแก่พระอาคันตุกะทั้งหมดมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เดี๋ยวก่อนย้อนหลังนิดพระราชาทรงเตรียมอาคันตุกทานเพื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข แล้วก็ส่งข่าวไปแก่ชาวเมืองทั้งหลายว่าชนทั้งหลายจงมาเป็นสหายในทานของเรา นี่หมายความว่าพระองค์ให้ส่งข่าวให้ชาวบ้านมาร่วมกันบำเพ็ญทาน บรรดาชนทั้งหลายเหล่านั้น ทำอย่างนั้นแล้วคือว่าคิดว่าเราก็จะต้องถวายทานแด่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเหมือนกัน แต่ได้ว่า พันชาวบ้านเขาคิดกันอีกอย่างหนึ่ง ว่าพวกเราจะถวายทานนี้ให้ยิ่งกว่าทานที่พระราชาถวายแล้ว นี่เขาเรียกว่าแข่งกันดีหรือว่าอวดดีไม่ใช่อวดเลว เมื่อพระราชาถวายทานแบบไหนเราจะทำไม่แพ้พระราชา อย่างนี้เขาเรียกว่าอวดดีควรอวด จึงนิมนต์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าในวันรุ่งขึ้น แล้วก็แต่งทานถวายแล้ว ก็ส่งข่าวไปทูลแด่พระราชา พระราชาทรงเสด็จมาทอดพระเนตรทานของบรรดาประชาชนทั้งหลายเหล่านั้นแล้วดำริว่า เราจะถวายทานของเราให้ยิ่งกว่าให้ดีกว่าประเสริฐกว่าที่บรรดาประชาชนถวายแล้ว ในวันรุ่งขึ้นจะนิมนต์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วพร้อมไปด้วยบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย พระราชาไม่ทรงสามารถให้ชาวเมืองแพ้ได้ เป็นอันว่าต่างคนต่างถวายแข่งกัน พระราชาถวายแบบนี้ได้ชาวเมืองก็ถวายได้ทำให้ดีกว่าพระราชา พระราชาก็ทำให้ยิ่งไปกว่าชาวเมืองชาวเมืองก็ทำให้ยิ่งไปกว่าพระราชา ว่ากันอย่างนี้เป็นลำดับ และต้องกล่าวว่าถึงชาวเมืองก็ไม่สามารถจะให้พระราชาท่านแพ้ได้ ต่างคนต่างไม่มีใครแพ้ใครวันนี้ เราถวายเพียงนี้วันรุ่งขึ้นเขาถวายยิ่งไปกว่าวันรุ่งขึ้นอีกฝ่ายหนึ่งเขาถวายยิ่งไปกว่านั้น ดังนั้นในครั้งที่หก ชาวเมืองจึงมาคิดว่าบัดนี้พวกเราจะถวายทานในวันพรุ่งนี้ จะทำเรื่องของทานที่เราทำทั้งหมดโดยที่ใครๆก็ไม่อาจจะพูดได้ว่า วัตถุชื่อนี้ไม่มีในทานของเรา นี่เป็นอันว่าการแข่งกันให้ทานยิ่งประเสริฐเท่าไรมากเท่าไรเกิดการไม่แพ้กันขึ้นมาแล้ว ชาวเมืองคิดใหม่ ว่าขึ้นชื่อว่าทานทั้งหมดเนี่ยที่เราถวายในวันพรุ่งนี้ไม่ว่าอะไรทั้งหมด จะไม่มีใครมาติได้เลยว่าสิ่งทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่งมันไม่มีในที่นั้นจะต้องมีทุกอย่าง เมื่อต่างคนต่างคิดแล้ววันรุ่งขึ้นจึงได้จัดแจงของถวายเสร็จแล้วตรวจดู ว่ามีอะไรหนอแรที่ยังไม่มีอยู่ในที่นี้อีก มองไปมองมาก็มองไม่เห็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้งดิบ ที่ยังมีก็แต่น้ำผึ้งสุก น้ำผึ้งดิบนี่ไม่มี ส่วนน้ำผึ้งสุกมีมากบรรดาชนทั้งหลายเหล่านั้นจึงใช้ให้คน สี่พวก นำทรัพย์ไปพวกละ 1,000 กหาปณะคือ1,000 ตำลึง ไปยืนอยู่ที่ประตูพระนครสี่ประตูเพราะประตูเมืองมันมีสี่ประตู เพื่อต้องการด้วยน้ำผึ้งดิบ หมายความว่าใช้ถ้ามีคนเข้ามาแล้วก็ไปซื้อ ครั้งนั้นคนบ้านนอกคนหนึ่งมาเพื่อจะเยี่ยมพวกชาวบ้านในเมือง ก็ไม่เห็นจะมีอะไรติดมือมาได้เพราะแกอยู่ป่าก็ถือรวงผึ้งมาหนึ่งรวง ไล่ตัวผึ้งออกให้หนีไปหมดแล้วจึงตัดกิ่งไม้แล้วก็ถือรวงผึ้งนั้นมา พร้อมทั้งไม้คอนเสร็จ จึงเข้ามาสู่เมืองด้วยคิดตั้งใจว่าเราจะไปให้กับเพื่อนของเราในเมือง สำหรับคนที่ไปยืนอยู่หน้าประตูเมืองเห็นอีตาคนนี้แกถือรวงผึ้งมาเป็นคนบ้านนอกจึงถามว่าท่านผู้เจริญ น้ำผึ้งนั้นท่านขายไหม นายคนบ้านนอกคนนั้นบอกว่าน้ำผึ้งฉันไม่ขายจ้ะ ฉันจะไปให้เพื่อนของฉัน คนทั้งหลายเหล่านั้นก็บอกว่านี่ท่านผู้เจริญท่านรับเอากหาปณะเท่านี้ คือว่าท่านขายน้ำผึ้งให้เราเราจะให้4 บาทคือ4 1 ตำลึง คนบ้านนอกก็คิดว่าไอ้รวงผึ้งนี่ราคามันไม่ถึงบาท แต่ว่าเจ้านี่จะให้สตางค์ถึง4 บาท น่ากลัวเจ้าคนนี้มันจะสติไม่ดี ให้มากเกินไป เรายังไม่ให้ต้องขึ้นราคาก่อน นี่แกก็ไม่นักฉวยโอกาสเหมือนกัน แกจึงกล่าวว่าเราไม่ให้ เราให้ไม่ได้ไอ้ราคา1 ตำลึงนี่น้ำผึ้งโรงนี้ไม่ได้มันราคาแพง พวกนั้นก็ขึ้นราคาเป็น2 ตำลึง3 ตำลึง4 ตำลึงก็ว่ากันดะไป ผลที่สุด ก็ขึ้นราคาถึง1,000 ตำลึง สำหรับท่านบุรุษผู้นั้นจึงคิดว่าเจ้าคนพวกนี้นี่น่ากลัวสติของมันจะไม่ดีนี่ ก็ไอ้น้ำผึ้งรวงเดียวนี่มันราคาไม่ถึงบาทมันดันให้ตั้ง1,000แล้วก็บอกด้วยว่าฉันมีอยู่แค่1,000 ตำลึงเท่านั้นนะ หมด ขอท่านจงให้น้ำผึ้งนี้กับเรา แต่ได้ว่าบุรุษพูดมาจากป่าแกก็เป็นคนมีปัญญาคิดว่านี่มันต้องมีเรื่องอะไรพิเศษสักเรื่องหนึ่ง จึงได้ถามว่าผู้เจริญข้าพเจ้ารู้ ก็กรรมที่ข้าพเจ้าจะทำน้ำผึ้งนั้นมีอยู่ เพราะเหตุใดท่านจึงมาขึ้นราคาอย่างนี้ ผู้นั้นบอกว่า น้ำผึ้งท่านจะไปทำอะไร ท่านบอกว่าฉันจะไปให้เพื่อนของฉันนะสิฉันเป็นคนอยู่ป่า มาคราวหนึ่งไม่มีอะไรติดมือมาเป็นของป่ามันก็ไม่ดี พวกนั้นก็บอกว่าฉันเองนี่มีความจำเป็นในเรื่องน้ำผึ้งนะน้ำผึ้งดิบ อย่างอื่นมีครบไอ้ให้ราคาตั้งพันตำลึงในความจริงฉันรู้ว่าน้ำผึ้งราคามันไม่ถึงบาท แต่ด้วยความจำเป็นจึงให้ มีคนมันนอกจึงถามว่านี่แล้วก็มันธุระอะไรเรื่องอะไรจึงได้ให้ราคาแพงบอกมาที่ อยากจะรู้ถ้าควรจะให้ก็ให้ สำหรับบรรดาคนพวกนั้นก็บอกว่าพวกข้าพเจ้าเตรียมการทานถวายทานเป็นการใหญ่ เพื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระวิปัสสีทศพล ผู้มีสมณะคือพระรวมกันด้วยกันทั้งหมดพระที่เป็นบริวาร 6,800,000 องค์ แล้วก็มีพระพุทธเจ้าอีกหนึ่ง ในมหาทานครั้งนี้ อะไรอะไรของเราก็มีหมดมันไม่มีอย่างเดียวน้ำผึ้งดิบเท่านั้น เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงขอซื้อรวงผึ้งของท่านด้วยราคาแพงเพราะว่าต้องการจะเอาบุญ เพราะทานคราวนี้มีความประสงค์ว่าจะให้มันมีทุกอย่าง ขึ้นชื่อว่าอะไรในทานนั้นไม่มีเราไม่ต้องการให้มันครบฉันจึงยอมซื้อแพงๆนะขอให้ขายเถอะ คนบ้านนอกแกก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเพื่อน ข้าพเจ้าก็จะไม่ให้ด้วยราคา เรื่องการซื้อนี่ไม่ยอมขาย แต่ว่าท่านทั้งหลายจะยอมให้เราร่วมบุญร่วมกุศลด้วยจะให้ บรรดาคนพวกนั้นก็บอกว่า ก็บรรดาคนพวกนั้นจึงได้ส่งข่าวไปหาหัวหน้าในเมือง บอกว่าเวลานี้เจอคนนำน้ำผึ้งดิบมาแล้วแต่ว่าเขาไม่ยอมขาย แต่ว่าให้เขาร่วมบุญด้วยแล้วก็เขาจะเอา เมื่อชาวเมืองทราบที่ศรัทธาของเขามีจึงได้ยกมือกันสาธุว่าดีแล้วดีแล้วพวกคนเอ๋ย มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันเถอะไอ้เรื่องบุญนั้นไม่หวง ที่ต้องการน้ำผึ้งที่ต้องซื้อก็เกรงว่าจะไม่ยอมทำบุญด้วย นี่ก็จึงกล่าวว่าขอเขาจงเป็นผู้มีส่วนได้บุญมาร่วมบุญกัน บรรดาผู้ชาวเมืองทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อได้น้ำผึ้งแล้วก็นิมนต์พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ให้มาเสวยภัตตาหาร ถวายข้าวต้มถวายของเคี้ยวให้แก่คนนำถาดทองคำทีนี้ก็บอกให้คนนำถาดทองคำใบใหญ่มาแล้ว แล้วก็บีบรวงผึ้งลงไปแล้วเอาน้ำมันออก แม้กระบอกนมส้มอันมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นนำมาเพื่อต้องการจะเป็นของกำนัลมีอยู่ เขาก็เทนมส้มเหล่านั้นลงไปในถาดทองคำเคล้ากับน้ำผึ้งนั้น ได้ถวายแก่บรรดาภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ได้ถวายแก่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขน้ำผึ้งนั้นก็จึงทั่วถึงกับบรรดาภิกษุทุกรูป นี่จะลืมนะว่ามีพระพุทธเจ้าหนึ่งมีพระพงฆ์พระสงฆ์ถึง6,800,000 องค์ น้ำผึ้งรวงเดียวกับนมส้มหน่อยหนึ่งที่เขาผสมกันพอดิบพอดีขึ้นเหลือจากพระซะอีก จึงกล่าวว่าผู้รับเอาจนพอต้องการหมายความบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยพอหมด แล้วก็ยังแถมเหลือเสียด้วยซ้ำ ตอนนี้พระบาลีได้กล่าวว่าใครๆก็คิดไม่ได้ว่า น้ำผึ้งน้อยอย่างนั้น จะเพียงพอกับภิกษุถึง6,800,000ได้ยังไง นั่นนึงกล่าวต่อไปตามพระสูตรว่าจริงอยู่น้ำผึ้งนั้นถึงแม้จะได้โดยอานุภาพ น้ำผึ้งนั้นมันมีมากขึ้นมาด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า และได้กล่าวต่อไปว่าขึ้นชื่อพุทธวิสัยใครๆก็ไม่ควรคิด ท่านบอกว่าจริงอยู่เหตุสี่อย่างอันบุคคล อันที่ถ้าว่าเหตุสี่อย่างที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเป็นเรื่องที่ใครๆไม่ควรจะคิด ใครๆเมื่อคิดถึงเหตุเหล่านั้นเข้าก็ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความเป็นคนบ้าเอาละสิ ท่านบอกว่าสิ่งที่เป็นอาจินไตยไม่ควรคิดแต่คิดแล้วก็บ้าเปล่าๆไม่รู้เรื่องรู้ราว เหตุสี่อย่างที่ไม่ควรคิดที่พระพุทธเจ้ากล่าวคือหนึ่ง พุทธวิสัยวิสัยของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เราคิดไม่ได้ คืนคิดอยากจะรู้เท่าทันพระพุทธเจ้าเราก็บ้านะเพราะว่าเรารู้ไม่ได้ สองฌานวิสัยวิสัยของบุคคลผู้ทรงฌาน ถ้าเราไม่สามารถจะได้ฌานสมาบัติเราจะไปคิดเรื่องฌานสมาบัติ ยิ่งคนสมัยปัจจุบันย่อมอยากจะพูดกันถึงเรื่องพระนิพพานบ้าง เรื่องวิสัยของพระอรหันต์บ้างแต่ความจริงแค่ฌานโลกีเท่านี้พระพุทธเจ้ากล่าวว่าถ้าเรายังเข้าไม่ถึงก็ยังไม่ควรจะคิดคิดเท่าไหร่มันก็ผิด โดยการที่สามบอกกรรมวิสัยคือกฎของกรรม เรื่องกฎของกรรมนี่ก็เหมือนกันอย่าไปคิดมัน คิดไม่ออกหรอกนอกจากจะว่าเราจะได้ปัญญาวิชาสามปัญญาหก แล้วก็เป็นพระอริยเจ้าขั้นอรหันต์จึงจะพอคิดในเรื่องกรรมได้ถ้ายังไม่ถึงก็อย่าไปคิดมัน คิดแล้วก็มันก็จบลงไม่ได้ แล้วก็ข้อที่สี่โลกจินไตย เรื่องของโลก ไอ้เรื่องของโลกเนี่ยเราจะคิดว่ามันจะไปจบลงตรงไหนเนี่ยอย่าไปคิด มันไม่มีทางจบคือโลกหาที่สุดไม่ได้ จำไว้ดีว่าเรื่องเหตุสี่อย่างที่พระพุทธเจ้าบอกไม่ควรคิดถ้าคิดแล้วก็บ้าเปล่าๆนั่นก็คือหนึ่งพุทธวิสัยสองฌานวิสัยสามกรรมวิสัย สี่โลกจินไตย วันนี้น่ากลัวไม่จบสีแล้ว สำหรับบุรุษนั้นเมื่อทำทานประมาณเท่านั้นแล้วท่านกล่าว ในการเป็นที่สุดแห่งอายุ ก็บังเกิดในเทวโลกเป็นเทวดา ท่องเที่ยวไปสิ้นกัปมีประมาณเท่านี้คือ91 กัปนี่เป็นเทวดาเกกะเกกะอยู่91 กัป ในสมัยหนึ่งจุติจากเทวโลกแล้วก็มาบังเกิด ในกรุงพาราณสี โดยการที่พระมหาชนกที่วงคตแล้ว ก็มาเกิดเป็นลูกของพระราชาในตระกูลพาราณสี เมื่อพระราชบิดาตาย ที่วงคตในเขาเราก็ตายสวรรคต จึงได้เสวยราชสมบัติแทนพระราชบิดา มาในครั้งหนึ่งท้าวเธอคิดว่าเราจะยึดเอาพระนครนครหนึ่ง ซึ่งมีกำลังน้อยกว่าให้ได้จึงได้เสด็จไปแล้วก็ล้อมพระนครนั้นไว้ แล้วก็ส่งสารแก่ชาวเมืองว่าท่านจะให้ราชสมบัติคือสมบัติแก่เราหรือจะให้เรารบ บรรดาชาวเมืองทั้งหลายเหล่านั้นตอบว่าเราจะไม่ให้สมบัติแล้วก็เราจะไม่ให้ทั้งการรบ เราจะปิดประตูเมืองไม่ให้ท่านเข้า หน้านี้ ก็ออกไปแต่ว่าพระราชาองค์นั้นก็ล้อมไว้แล้วก็ปิดประตูเมืองใหญ่แต่ว่าชาวเมืองก็อาศัยประตูเล็ก ออกไปหาฟืนหาน้ำ มาทางประตูเล็กทำธุรกิจทุกอย่าง นี่การล้อมของพระราชาจึงไม่มีผล ต่อมาเมื่อพระราชารักษาพระราชาปิดประตูเมืองสี่ประตูเมืองของเขาล้อมให้เขาออกไว้ ซึ่งเวลา7 ปียิ่งด้วย7 เดือนแล้วก็7 วัน ล้อมน่ะ7 ปี 7 เดือน 7 วันต้องการให้คนในเมืองเขาอดตายไม่ยอมแพ้ เขาก็ไม่ยอมแพ้เพราะว่าเขาออกทำประตูเล็กมาหากินกันได้ ในการต่อมาพระราชชนนีคือมารดา ราชานั้นตรัสถามบรรดาอำมาตย์ข้าราชบริพารว่านี่ลูกชายของเราเขาทำอะไร พระบรรดาอำมาตย์ทั้งหลายกราบทูลว่าไปล้อมเมืองไว้พระเจ้าค่ะ ล้อมประตูใหญ่หมด ท่านจึงตรัสว่าโธ่เอ้ย ไอ้ลูกชายของฉันนี่มันไม่น่าจะโง่อย่างนี้เลย ก็ไปล้อมประตูใหญ่แล้วก็ไม่ล้อมประตูเล็ก คนเขาออกมาหากินได้จงล้อมประตูเล็กๆเสียไอ้ประตูช่องเล็กๆน่ะปิดมันไว้เสีย แล้วชาวเมืองออกมาไม่ได้ไปเดี๋ยวมันก็ยอมแพ้ อำมาตย์จึงได้ไปส่งข่าวกับพระราชาท้าวเธอก็ทรงสดับคำของพระราชชนีแล้ว ก็มีคำสั่งให้ปิดประตูเล็กคือกันคนออกทางด้านประตูเล็กเสียอีก ฝ่ายชาวเมืองเมื่อออกไปหากินภายนอกไม่ได้ก็เริ่มอด อดแล้วไม่รู้จะทำยังไง ในวันที่7จึงพากันปลงพระชนพระราชาของตนเสีย แล้วก็ได้เปิดประตูเมืองรับราชาองค์นั้นถวายราชสมบัติแก่พระองค์ ท้าวเธอทรงทำกรรมแบบนี้ในการเป็นที่สุดแห่งอายุ หมายความเวลาที่ตายแล้วก็ไปเกิดในอเวจีมหานรก ไม่อยู่แล้วในอเวจีมหานรกนั้นตราบเท่ามหาปฐพีคือผืนแผ่นดินนี้หนาขึ้นได้ประมาณ1 โยชน์ นี่โทษถึงการล้อมเมืองเขาทำให้เขาฆ่าพระราชาของเขา ลงนรก อเวจีด้วยแล้วให้เป็นดินหนา1 โยชน์ไม่รู้เวลาเท่าไหร่ การจุติจากอัตภาพคือพ้นจากนรกนั้นแล้วก็มาปฏิสนธิในท้องของมารดานั่นแหละ หมายความมารดาในสมัยนั้นก็มาเป็นแม่สมัยนี้ เข้าไปอยู่ในท้องแม่เส้นจิต7 ปี 7 เดือนแล้วก็7 วัน แม่ต้องถูกทรมานด้วยก็เพราะอาศัยที่ให้คำแนะนำกับลูกแต่ว่าเอิญแม่ไม่ได้ตกนรกด้วย จึงได้คลอด เพราะที่โทษที่แม่ต้องรับโทษด้วยก็เพราะว่าสั่งให้ปิดประตูเล็ก4 ประตู นี่เป็นกรรมของพระศรีวลีที่ต้องตกนรกแล้วก็อยู่ในท้องพ่อท้องแม่ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระศรีวลีไม่แล้วในรกสิ้นกาลนานประมาณเท่านี้ เพราะกรรมที่เธอล้อมพระนครและยึดเอาไว้ในการนั้น แล้วก็ถือปฏิสนธิในท้องของมารดานั้นนั่นแหละอยู่ในท้องสิ้นกาลประมาณเท่านั้น7 ปี 7 เดือน 7 วัน ก็เพราะว่าความที่เธอปิดประตูเล็กทั้งสี่เป็นผู้ถึง แล้วต่อมาเป็นผู้ถึงความเป็นผู้มีลาภมากแล้วก็มียศเลิศก็เพราะว่าการที่เธอทั้งหลาย ที่เธอถวายน้ำผึ้งด้วยประการดังนี้ จำไม่ดีนะเวลาที่วินิจฉัยไม่มีเพราะเวลาจะหมด ว่ากฎของกรรมของพระศรีวลีนะเป็นอย่างนี้นะก็ฟังแล้วก็จำแล้วก็คลิกไว้ด้วยนะอย่าไปฟังส่งเดช ในวันรุ่งขึ้นบรรดาภิกษุทั้งหลายสนทนากันว่าแม้สมณเณรผู้เดียวทำเรือน500 หลัง เพื่อภิกษุ500 รูปมีลาภมีบุญน่าชมจริงๆองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาแล้วถามว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้เธอนั่งประชุมกันในเรื่องอะไร เมื่อภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นรับถ้อยคำที่นี้แล้วจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุตรของเราไม่มีบุญไม่มีบาป เพราะว่าบุญบาปทั้งสองเธอละเสียแล้วจึงตรัสพระธรรมเทศนาว่าบุคคลใดในโลกนี้พ้นเครื่องข้องทั้งสองอย่าง คือบุญและบาปเราเรียกบุคคลนั้นว่าเป็นผู้ไม่โศกปราศจากกิเลสเพียงดังธุลีผู้หมดจด ว่าเป็นพราหมณ์ วันนี้ก็ขอจะเล่ากันอย่างรีบๆเท่านี้เพราะว่าเวลามันหมด เป็นอันว่าท่านหลายผู้ฟังเรื่องราวของบุคคลตัวอย่างฟังแล้วก็จงจำไว้ด้วย ว่ากฎของกรรมของพระศรีวลีเนี่ย ท่านมีลาภมากมีรถยิ่งมียศยิ่งใหญ่มากการที่มีลาภก็ว่าถวายรวงผึ้ง แต่ว่าต้องลงในนรกก็เพราะอาศัยที่ไปปิดล้อมเมืองเขาไว้ แล้วมารดาผู้ปนเป็นต้นคิดก็มีปัจจัยร่วมเช่นเดียวกันเอาละสำหรับการรับฟัง เรื่องราวของบุคคลตัวอย่างสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อจากนี้ไปก็โปรดคอยรับฟังการแนะนำเรื่องมหาปฏิปทานสูตรต่อไปแต่ก็เวลาเดี๋ยวเสียงกริ่ง